สวัสดีครับ ผมจะแนะนำร้านบัวลอยหนึ่งร้านนะครับ เป็นร้านของแม่ผมเองนะครับ แม่ผมขายตั้งแต่ผมอยู่อนุบาลเลยนะครับ เป็นร้านในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับ ในเมื่อสมัยเด็กๆ เผือกแม่ผมก็ทำเองนะครับเนี่ย ฟักทองก็เชื่อมเอง กล้วยก็เชื่อมเอง เม็ดบัวลอยแม่ก็ปั้นเองนะครับ แป้งแม่ขยำเองนะครับ สีเขียวๆนี่คือสีใบเตยนะครับ เป็นสีที่แม่ทำเองนะครับ ไม่ไม่ใช่ใช้สีแบบ เป็นสีธรรมชาตินะครับ ดูนะครับ วิธีการปั้น อันนี้ผมปั้นเองนะครับ อาจจะดูเหมือนสกปรกนะครับ แต่ก็น่ากินอยู่ ถ้าใครเคยกินฝีมือผมแล้ว นี่ครับบัวลอย สีฟ้าๆนี่คือดอกอัญชันนะครับ ธรรมดาจะได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมเป็นคนไม่ชอบกินนะครับ ก็เลยใส่นิดเดียวพอกลัวกินไม่หมด ดูครับ เผือกแม่ก็ทำเองนะครับ ข้าวโพดแม่ก็ทำเอง น้ำแข็งใสก็มีนะ เด็กๆหลายคนแถวท่าพูดเคยกินอยู่นะครับ ต้องลองมากินดูนะครับ ผมว่าร้านนี้ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแถวท่าพูดไร่ขิงเลยนะครับ ดูตอนผมกินนะครับ ตัวเองไม่ค่อยชอบกินของหวานนะครับ เหมือนแบบว่ากินตั้งแต่เล็กจนโตแล้วนะครับ แต่ก็คือถ่ายรีวิวให้แม่นะครับ เพราะว่าถ้าแม่ไม่อยู่แล้วคงไม่มีใครขายแล้วครับ ผมก็ไม่ชอบขายของนะครับ ตอนนี้อายุแม่ก็ประมาณสักหกสิบกว่าแล้วนะครับ แม่ก็เริ่มขายไม่ไหวแล้ว ผมบอกให้แม่เลิกขายแล้ว แต่เขาไม่เลิกนะครับ เขายังรักในการขายของนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวแถวไร่ขิงนะครับ ก็แวะอุดหนุนแม่ผมได้นะครับ ร้านอยู่ข้างหอยทอดปราโมทนะครับ เป็นร้านเดียวที่ใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับ แถวท่าพูดไร่ขิงดอนหวายนะครับ ดูครับ ดูตอนผมกิน เหมือนหิวนะ แต่ไม่ได้หิวฝืนกิน กินมากเป็นยาระบายนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามร้านแม่ผมด้วย ฝากอุดหนุนแกหน่อยนะครับ คนเก่าคนแก่แถวนี้น่าจะเคยกินแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนกันนะครับ ผมอยากให้แม่ผมขายดีๆนะครับ ต่อด้วยน้ำแข็งใสนะครับ โอ้กินบัวลอยก็อิ่มแล้ว เจอน้ำแข็งใสเข้าไปอีก น่ากินไหมครับ ผมว่าก็น่ากินนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันอุดหนุนเยอะๆ ให้แกขายดีๆครับ แกได้ไม่เหงา ผมก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้านเหมือนกัน เลยว่างมาก็ช่วยแกขายนะครับ ตอนกลางวันผมก็จะไปทำงานนะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ บัวลอยเจ้านี้เด็ดจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ